โดยภารกิจหลักๆของกศนเนี่ยเราก็เข้ามาจัดกิจกรรมเรียนรู้ เช่นว่า ลืมหนังสือ ผู้สูงอายุลืมหนังสือ เริ่มไม่รู้หนังสือ อันนี้เป็นภารกิจหลักที่การศึกษานอกโรงเรียนจะเข้ามาจัดกิจกรรมให้นะครับ หลังจากนั้นแล้วเราก็มาในโรงเรียนผู้สูงอายุเนี่ยมาจัดกิจกรรมโดย ใส่ใจให้ผู้สูงอายุเนี่ยออกกำลังกาย ออกกำลังกายจัดกิจกรรมนะครับ โดยการมีใส่ใจเรื่องสุขภาพนะครับ แล้วก็โรงเรียนผู้สูงอายุนี่ก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทที่กศนเนี่ยได้เข้ามาทำกิจกรรมหลายอย่างนะครับ เพื่อให้ผู้สูงวัยเนี่ยมีสุขภาพที่ดี แล้วก็มีกิจกรรมที่ต่อยอดไม่ว่าจะเป็นการเรื่องจักสาน ภูมิปัญญาชาวบ้านภูมิปัญญาท้องถิ่น ตรงนี้เยอะแยะครับ
ผมเนี่ยนายแสวง กองแก้ว นะครับ อดีต ข้าราชการครู นะดำเนินการไปพอไปติดต่อที่อื่นมาว่าปัญญาจะได้ได้ คำนี้ได้แล้วก็ มาประชุมผู้สูงอายุเพราะเป็นประธานผู้สูงอายุของตำบลนี่แล้ว ประชุมอย่างชี้แจงเปิดเข้าใจ นักเรียนเขาเนี่ยได้นักเรียนว่าสร้างเถอะจะช่วยกัน เขาประกาศไปได้เปิดฮื้อหมดนักเรียน ว่ากองว่าเสาเอาไผ่ไปเจ้าภาพเสานี่รู้กันเลยเรียบร้อย นะจะซื้ออันนั้นอันนี้มักบริจาคตลอดไผ่เขาก็ว่าไผ่มีลูกมีหลานอยู่ต่างประเทศอยู่ไหน ก็ชวนเชิญชวนมาร่วมเขามาร่วมแต่บริจาค สร้าง จะสำเร็จแล้ว สำเร็จแล้วก็ใช้วงเงินอยู่ประมาณล้านกว่าบาท ล้านกว่าบาทก็ผมมีกลุ่มสปาสเปดก็ขอหมู่กลุ่มอย่างบริจาคอย่างเขาก็ช่วยสนับสนุนเต็มที่
ก็หันเปิ้นมาก็ใครมาเนาะ อยู่บ้านก็ง่อม <laughs> เลี้ยงหลาน พอดีเลี้ยงหลานหลานไปโรงเรียนเขาก็มาไอ้นี่เพราะว่ามันมันจะได้เข้า มาจะลงไปตึงวันตึงวันเหมือนละอ่อนเนาะ มันเดือนหนึ่งมันก็เข้าสามเปิดเปิดเปิดสามครั้งก็หาเดือนหนึ่งนะ โอ้มีความหู้ได้รับความหู้ หลายอย่าง เปิดเนี่ยอันเปิดจะมาสอนอันใดเขาก็ไปเนี่ยอันนั้น หลายอย่างสปะสเปด ยาหมองยาดมยาหอม อบสมุนไพร จักสารเนี่ยเนาะ กิจกรรมเยอะเยอะมาก
พอโถมีนักเพราะว่าเจ้านี่เป็นครูสอนเขาตัวเองเนาะ สารซ่าทุกอย่างแม่จะสารได้หมด ก็ต้องสอนเขาตัว ทำให้โรงเรียนตัว ดีใจดีใจว่าเขามีความรู้เราไปเผยแพร่ให้เขาไว้นะดีใจนักขนาดเลย
แม่ภูมิใจลูก ภูมิใจเดียวได้มาโรงเรียนเนาะ ก็มีความปวดหลายหลายอย่างว่าเออเรามาโรงเรียนนี่ ก่อนนี่แม่ไปจ้างอย่างสักอย่างเนาะแปลงเช่นว่าแปลงดอกไม้จันทร์แม่ก็ไปจ้างเนาะ แปลงดอกแปลงของสำรวยอย่างนี้แม่ก็จ้างมาเข้าโรงเรียนเอ๊ะ เป็นอยากจะได้ว่าเปิดเรื่องกำหนังสือมาเฮียนกะ พอที่แม่ได้มาแม่ภูมิใจลูก ยังแม่ย่าอย่างก็จ้างเนาะ
เอาอู้เรื่องกิจกรรมเนี่ยอู้เรื่องประโยชน์เนี่ย ท่วมท้นเลยเจ้าเพราะแม่ก็ชอบอยู่แล้ว ชอบมีกิจกรรมรวมหมู่คือความฮู้ และไอ้อย่างที่เขาบ่ฮู้เขาได้ฮู้งานฝีมือเหมือนกับบางทีบางอย่างเขาเขาทำบ่จ้างพอมานี่มันมีเปิ่นมีคุณครูเก่งๆมาสอนเขาก็ได้ความรู้ตรงนั้นไปปรับตัวที่บ้านแหมอย่างเช่น อุ้ยง่ายแปลงสวยดอกเนาะแต่ก่อนเขาก็แปลงจางอยู่แต่มันบอกให้งามเพราะเป็นมีครูมาสอนในกิจกรรมของโรงเรียนผู้สูงอายุเนี่ยเขาได้หลายๆแบบเขาแก้มีบ้านเขาก็สวยเขาก็สามารถ เอาตีโรงเรียนนี่ไปจ่วยกับตรงนี้ละเอาไปเอาไปปั๊บ ในกลุ่มชุมชนที่บ้านเขาได้ด้วยเจ้า
ใจแม่ก็ไปแปลงขายเขาแปลงขายถ้าได้ขายเยอะมาแม่ก็มาเงินมาเข้าโรงเรียน ย้ายไว้ใจเตอะย้ายบ่เอาเงินของเขาโรงเรียนนี่เนาะเส้นไม่กลัวถ้าไม่ย้ายกับปีนี้ขายไม่กลัวได้หลายหลายพันอยู่ ก็เลยมาเข้าโรงเรียนตัวก็จะแปลงโรงเรียนใจตัวบ้อง จ้ะ
ชวนมาหลายคนเลย เจ้า ชวนมาหลายคนคนที่คนที่เปิ่นเปิ่นว่างนี่เนาะเปิ่นพูดไปไหนเนาะลองไปพอแปะเนาะอ่าเปิ่นมาแล้วเปิ่นชอบ เปิ่นชอบเออเปิ่นก็ถูกใจถ้าพอไปเนี่ยเขาก็ได้เป็นเป็นกลุ่มไปที่บ้านตัวเองเนาะไปกับจวนกันมาเปิ่นโอ้ดีเนาะมีความสุขเนาะตัวจางเสาะหาเนาะเออถ้าจวนมากันนี่จวนมูเนยเนาะเออเปิ่นก็จวนมาแหมเปิ่นก็จวนมาแหมดีเจ้าดีทุกคนชอบ
จนจนค่ะจนหลายๆคนเทียบสิบบุคคลละจนมานี่นะไปป้าเขาย้ายถ้าเขาไปโรงเรียนนี่ เขามีหนังสือเอาอย่างสมมติโอ้บ่ต้องน้องเหยเขาไปร่วมกันปีหู้หนึ่งน้องหู้สองอีน้อช่วยกันสอนน้องมีอย่างน้องก็สอนมุยแม่เขาถ้าแม่มีอย่างแม่ก็สอนน้องเขาอีนะเจ้าแลกความเปลี่ยนกันความคิดเห็นกันนะเจ้า
มาหลายอยู่ติแนะนำมันน่ะ เขาอู้เหตุผลให้เขาฟังเนาะเขาก็จะมาได้อัน ง่อมได้เงาอยู่นี่มันมีอะไรอย่างเนาะอยู่นี่อยู่บ้านนี้ถ้าเขามาเพ่นี่ได้เปลี่ยนผงเยอะแยะ ได้ไข่หัวได้ล่องลำทำเพลงสนุกสนานนี่นะ ก็ดีอยู่
นี่แม่นี่ได้เต็มๆเลยเฮาแต่ก่อนนี่เฮาบ่ค่อยบ่บ่ค่อยได้ฮู้ว่าเอ่อความเครียดน่ะเฮาจะเนี่ยจะได้ ว่าเฮาจะผ่อนคลายได้จะได้เปิ้นฮ้องว่าปลดปล่อยวางอีเนาะเฮาเขาวัดตุเจ้าเปิ้นสอนก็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 เป็นบางช่วงเนาะแต่เฮามาโรงเรียนเฮามีหมู่อ่ะอ่าได้ได้ปลดปล่อยวางขี้โคดขี้มิ่งอีนะหายไปเลย ล่ามากลุ่มตรงเนี้ยเปิ้นจะสอนให้สวดมนต์แล้วก็ทำจิตใจยังมีมีอันคุณครูมาสอนนี่เนาะเออได้ปล่อยวางอีแม่ได้ประโยชน์นักแล้วก็ด้านสุขภาพกาย รู้สุขภาพกายนี่ก็ได้ อ่าได้การออกกำลังกาย มาเต้นมาฟ้อนมาลำมาอย่างกันด้วยบริหารกายไปด้วยตัวโอ้ได้เต็มเต็มเลยแม่นะตอนนี้แข็งแรงบ่มีโรคภัยไข้เจ็บมาซักอย่างแม่ทั้งความดันก็มีเจ้า
ความหู้ ความหู้หลายๆภายครูกศนเนาะ ครูอันอาจารย์ลูกตีไหนมาที่เปิ้นเจิญมาเป็นครูบาอาจารย์ที่เปิ้นมีความหู้อย่างแนะนำเขาก็มาฟังก็มีความหู้ได้ติดตัวไป เขาก็เอาความหู้เนี่ยไปเผยแพร่บอกให้เขาตั้งบ้านพ่อง เขาจะเจียบ่เจียก็แล้วแต่เขาเขาก็เขาก็มีความสุขละอยู่ในใจเขาอยู่นี่แล้ว